นาแอนเมษาค่ะ มาถึงแล้วค่ะ
แต่ต้องมีค่าจ่ายค่าบริการค่าเข้านะคะ
ไม่ต้องมีค่าจ่ายค่าบริการนะคะ
ค่ะ
We just got to keep it rolling.
ชมสวนดอกไม้กันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นสะพานนะคะ
Different waters. I need space more than orders. I just rather move it along. I know how you're feeling, 'cause sometimes I
โอ้เห็นสวนดอกไม้ด้วยค่ะทุกคน สวยมากๆเลย มี
บรรยากาศก็ดีใช่ไหมคะลูก
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ น้องมีนาน้องเมษาชอบมากเลยค่ะ ชอบที่นี่แต่ก็ร้อนอยู่นะคะ
ร้อนไปนิดนึงค่ะ เราไปตอนกลางวันนะคะ ตอนเที่ยงเลย
ใช่ค่ะ
ดอกไม้สวยนะคะ
สวยค่ะสวย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเลยค่ะ
ไปเซลฟี่กันเลยค่ะ
ไปกันเลย
Getting better. We know that we can get crazy when something seems hazy. I know that I am getting better. I know.
ดอกไม้ มีสีอะไรบ้างคะ
มีหลายแดง สีเหลือง สีชมพู สีส้ม ค่ะ
แล้วน้องมีนาชอบสีอะไรคะ
ชอบสีแดงค่ะ
น้องเมษาล่ะคะ
สีเหลืองค่ะ
Can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes stronger just to be together. I'm getting better, you getting better, we getting better this time.
เดี๋ยวเราไปกันอีกที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวติดตามด้วยนะคะท่านผู้ชม
ใช่ ใช่ค่ะ บ๊ายบาย ติดตามด้วยนะคะ ใช่ค่ะ คอมเมนต์มาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม
We getting better this time. I'm getting better, you getting better, we getting better this time. My love, can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger just to be together. My love, can we drop this? Our time can't pass us.
พื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่อง มีนาแอนน้องเมษาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Together, I love better. Can we drop this? Our time can't pass it by.